จบนะ สาวคนในภาพเฉลยสถานะกับตงตง สรุปแล้วเป็นอะไรกัน เล่านิสัยตงตงที่เจอกับตัว ก่อนหน้านี้มีภาพของพระเอกหนุ่มตงตงเดอะสตาร์ สิบสอง กับสาวสวยคนหนึ่งนั่งดินเนอร์ร่วมโต๊ะอาหารเดียวกัน และภาพดังกล่าวก็เป็นภาพที่แนบชิดแบบสุดๆ ทำให้หลายๆคนเข้าใจว่านี่คือแฟนใหม่หรือเปล่า หลังจากนั้นต่างก็มีชาวเน็ตหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ไม่ดีมากมาย แต่ล่าสุดสาวคนในภาพก็ได้ออกมาชี้แจงว่าโอ้ยคิดกันไปใหญ่แล้ว คิดอะไรไปขนาดนั้น พี่กับตงตงเคยร่วมงานกันมาก่อนรอบหนึ่งแล้ว นัดคุยงานกันหลายครั้ง เราค่อนข้างสนิทกันน้องเขาน่ารัก พี่ไม่มอง part ส่วนตัวนะ พี่มองแค่เรื่องทำงาน น้องเขามีความรับผิดชอบดีและเต็มที่กับงาน เรากำลังคุยงานโปรเจกต์ถัดไปกันอยู่ แล้วประเด็นที่คนมาถ่ายคือสามีพี่เอง พี่ก็เอ็นดูน้องคิดกันไปใหญ่แล้วไม่มีอะไรจริงๆ น้องกับพี่คนละรุ่นกันเลย พี่ลูกสองแล้วสามีก็หึงมากค่ะ